4 วิธีง่ายๆนะคะ ในการปั้นหนอนของเล่นให้ลูกเล่นแบบนี้ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีนะคะ แม่สอนนะคะ แม่สอนชวนมานะคะ ปั้นดินนะคะ ดินเบานะคะ วันนี้ก็จะปั้นเป็นหนอนที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ อันนี้นะคะ ปั้นเป็นหนอนอันนี้นะคะ ด้วย 4ขั้นตอนง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะเอาสีม่วงนะคะ สีม่วงมันเป็นสีม่วงที่ค่อนข้างจะเข้มนะคะ แม่สอนก็เอาสีม่วงเนี่ยค่ะ มาผสมกับสีขาวค่ะ สีม่วง นะคะ แล้วก็จะมีสีขาวด้วยนะคะ ผสมสีขาวกันค่ะ นี้นะคะ สองสีนะคะ แล้วก็ยืดยืดค่ะกันนะคะ ทำเลยค่ะ ยืดนับครั้งให้ด้วยครับ หนึ่ง เดี๋ยวไปอีกนิดนึงตรงกลางตรงนี้ โอเค เย่ นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาแบ่งนะคะ แบ่งแล้วก็ทำเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ ได้แบบนี้ค่ะ โอเค นะคะ แล้วก็กลมๆให้ได้นะคะ 6 ชิ้นนะคะ กลมนะคะ เริ่มหัวมันก่อนนะคะ ต่อไป 1 2 6 ชิ้นนะคะ ทั้งหมดก็ได้ 6 อัน แล้วเราก็มาต่อกันนะคะ มาต่อกันเลย ชึบ ชึบ เริ่มเลยค่ะ
จะได้ 2อันแบบตูดแบบนี้
โอเคค่ะ
แล้วก็อันนี้ 3
ติด โอเค
มาดูของเคนจิกันบ้าง
อันนี้ 4
ค่ะ
อันนี้5
ตูด
อันนี้6
ว้าว สุดยอดเลย
ต่อไป
ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่3ของเราแล้วนะคะ โดยที่ขั้นตอนที่2นะ ที่1กับที่2นะคะ เราก็ทำกลมๆอย่างนี้นะคะ
ที่ 4
เสร็จแล้วเราก็ ขั้นตอนที่2เราก็มาต่อกันให้เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนขั้นตอนที่3ของเรานะคะ เราก็มาทำตาให้มันกันค่ะ หลังจากที่เรากลมๆสีขาวเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาติดใส่อย่างนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะไปติดตาสีดำให้มันกันนะคะ ได้เป็นสีดำนะคะ สีดำกลมๆเล็กๆนะคะ คือมันเล็กมากเลยนะคะ ตาสีดำนะคะ ชึบ โอเค แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่4นะคะ เราก็จะมาทำลายให้ตัวมันกันนะคะ กลมๆเล็กๆนะคะ ก็ไปติดกันค่ะ ติดข้างๆแบบนี้นะคะ โอเค นี่ค่ะ ทำเสร็จแล้วก็มีทั้งปากนะคะ มีอันนี้ด้วยนะคะ นิดหน่อยให้น่ารักนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ หนอนมันกินอะไรนะคะ มันกินใบไม้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปเสริมใบไม้ให้มันให้ด้วยเนาะ อันนี้ก็คือสำหรับใครนะคะที่ทำแค่หนอนอย่างเดียวนะคะ ก็คือทำ4ขั้นตอนนะคะ นะ อันเล็กๆ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือ เอาดินเบามาทำกลมๆนะคะ ให้ได้ครบ6อันนะคะ แล้วก็เรียงตามไซส์ว่ามีไซส์เล็กกลางใหญ่อะไรเงี้ยนะคะ ให้มันแบบเป็นคลื่นแบบนี้นะคะ ส่วนขั้นตอนที่2นะคะ เราก็เอามาติดแปะกันนะคะ ให้มันเป็นยาวๆแบบนี้ค่ะ เป็นโค้งๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่3นะคะ ก็ มาทำตาให้ เจ้าหนอนกันนะคะ ส่วนขั้นตอนที่4นะคะ ก็เอามาทำลายให้มันสวยงามแบบนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ มี4ขั้นตอนนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากจะเสริมให้มันสวยงามนะคะ เราก็ มาทำใบไม้ให้มันกันค่ะ
นี่ก็จะเป็นใบไม้นะครับ
ทำแบนๆนะคะ แล้วก็มาแปลงเป็นใบไม้นะคะ ทำเป็นรูปทรงใบไม้แล้วนะคะ นะคะดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงกันบ้างคะนี่ค่ะก็จะมีใบไม้ให้น้องได้แบบได้กินอร่อยอร่อยด้วยนะคะ โอเค ฝากวิดีโอไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย